เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ด้านหนึ่งก็อยากทุ่มเททำงานให้สุดตัว เพื่อความสำเร็จ เพื่ออนาคต แต่อีกด้านก็รู้สึกหมดไฟ เหนื่อยล้าจนอยากจะเททุกอย่าง เราถูกดึงไปมาระหว่างความตึงกับความหย่อน จนหาความพอดีไม่เจอ ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับ เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบทางออกที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือ มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ซึ่งก็คือหลักการ Work-Life Balance ที่ดีที่สุดนั่นเอง ทางสายกลางไม่ใช่การทำงานน้อยลง หรือทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ แต่มันคือการทำอย่างพอดี ลองนึกถึงการตั้งสายกีตาร์ ถ้าสายตึงเกินไป เสียงก็เพี้ยนและอาจขาดได้ แต่ถ้าหย่อนเกินไปก็ไม่มีเสียง ชีวิตเราก็เช่นกัน การทำงานก็ต้องเต็มที่ แต่ก็ต้องรู้จักเวลาพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูพลัง เมื่อเราเจอจุดที่พอดี เราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยที่ร่างกายและจิตใจไม่พังทลาย นั่นคือความสำเร็จที่มีความสุขเป็นรากฐานอย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตามช่องธรรมดี